หากคุณมีถุงใต้ตาใหญ่แค่ทา ไม่ว่าคุณจะมีถุงใต้ตา 5 ปี รอยตีนกา 10 ปี ตราบใดที่คุณมีริ้วรอย แค่ลอง มีประโยชน์ช่วยบอก 10 คน ถ้าใช้ไม่ดีให้บอก 100 คน ดูแลถุงใต้ตารอยคล้ำ ริ้วรอย ผลลัพธ์ดีมาก สั่งซื้อวันนี้ซื้อ 1 แถม 2 ตัวละ 233 บาท เท่านั้น โปรมีวันเดียวเท่านั้น เราเป็นโรงงาน ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
ผู้ชายมีอารมณ์ผู้หญิงสามารถรักผู้ชายมีริ้วรอย ไม่มีอายุวิธีการหนึ่งวิธี ในการปรับปรุงใบหน้าเต็มริ้วรอย และไม้ต้านริ้วรอยสำหรับผู้ชายใช้สำหรับเช็ดคราบทุกชนิดของริ้วรอยทาเบาๆซึมซับได้ดีสามารถลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้าได้อย่างดีฉันกลัวว่าถ้าคุณใช้มันคุณจะหล่อกว่าฉัน และคุณจะวาดมันในที่ที่มีรอยย่นและมันจะไม่ทำร้ายคุณเลยไม่ว่า คุณจะอายุ 40 หรือ 60 ปีคุณสามารถใช้มันได้ไม่ว่าโฆษณาจะดีแค่ไหน อย่าลังเลที่จะทำสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณเอง